สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทานส้มตำกันนะคะ ตำซั่วรสเด็ดค่ะ ไปดูกัน ใส่น้ำตาลนะคะ ชูรส ใส่เยอะ อร่อยเยอะ ใส่น้อย อร่อยน้อยค่ะ ตำกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทานกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องกล้วยไม้ Channel นะคะ แก้วจะพามาทานนี่ค่ะ ตำซั่วค่ะเพื่อนๆ มาแซ่บกันเลยนะคะ มาค่ะทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ มาแซ่บตำซั่วด้วยกันนะคะ อืม อือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาเติมกำลังใจให้แก้วตลอดเลย แซ่บแซ่บนะคะ แซ่บมากจนลืมบอกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีผักนะคะ ก็มี ยอดผักตำลึงนะคะ หน่อไม้ หมูยอค่ะ แล้วก็สลัดนะคะรอบๆ ไม่รู้จะมีไม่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 มีไม่รู้จะกินกับผักอะไรอะค่ะ มีอะไรก็เลยเอาอันนั้นเลยค่ะ อืม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ช่องกล้วยไม้ Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากช่องกล้วยไม้ Channel ด้วยนะคะ อืม วันนี้มากินแซ่บๆให้พี่น้องดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ใส่พริก นึกว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ ประมาณ หกเจ็ดเม็ด ไม่เผ็ดค่ะเพื่อนๆ แซ่บหลายจ้ะ ยอดตำลึงได้มาจากร้านไทยค่ะ ไปร้านไทยมา แซ่บๆพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ มากินส้มตำอยู่ฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนทุกคนเด้อ แซ่บหลายจ้ะ มื้อนี้บ่มีแคบหมูนะจ๊ะ อืม ถ้ามีแคบหมูด้วยอร่อยนะคะเนี่ย เพื่อนๆคะ แก้วเป็นลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ เดี๋ยวก็พูดอีสาน เดี๋ยวก็ไม่พูด พ่อเป็นคนสกลค่ะ แม่เป็นคนพิจิตร แต่แก้วอะ มาโตมาเรียนหนังสือที่จังหวัดนนท์ ก็เลย ภาษาอีสานก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง บ้านอยู่ปากเกร็ดค่ะ แต่บ้านพ่ออยู่สกล นะคะ อยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านดอนยางนะคะพี่น้อง อืม แซ่บๆจ้ะ นึกว่าไม่เผ็ด เผ็ดนะคะ เอาอีกสักคำก่อน เดี๋ยวลาเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้า ค่ะเพื่อนๆ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องกล้วยไม้ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ